วันนี้นะครับจะบอกว่าเป็นของสะสมยังได้เลยนะครับผมสำหรับ Toyota Soluna นะครับผมรุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่นที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเคยใช้งานมานั่นเองนะครับผมเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ จี แอล ไอ Airbag เอ บี เอส มีให้พร้อมหมด เมื่อกี้ก่อนขึ้นรถมีเด็กถามไว้ว่าเป็นเกียร์ออโต้เหรอ ออโต้สิวะ รถขนาดนี้ปีเก้าเจ็ดมีออโต้ให้นะ ขับง่าย ดูเบาะเป๊ะๆทุกสัดส่วนนะครับผมไม่มีฉีกไม่มีขาด ดูแลมาแบบถึงใจจริงๆนะครับผมเดี๋ยวดูช่วงล่างขึ้นนงขึ้นเนินกันหน่อย โอ้โหไม่มีดังเลยเฮีย เออ นิ่มๆเลยนะประหยัดน้ำมันมากๆนะผมสำหรับตัวนี้นะคือมันเป็นรุ่นพี่ Vios พูดอย่างนี้ดีกว่าเป็นพ่อของ Vios เลยดีกว่าเป็นไอคอนของความประหยัดได้เลยนะครับผม รถโคตรถูกจัดโคตรง่ายขับโคตรดีและวันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงาน Super P รถมือสองทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวไม่หมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปค่ะฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
แล้ววันนี้นะครับผมจะพาย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อนนะครับผมวันนี้นะครับจะบอกว่าเป็นของสะสมยังได้เลยนะครับผมสำหรับ Toyota Soluna นะครับผมตัวนี้คือเป็นรุ่นพี่ของ Vios เลยนั่นเองนะครับผมเป็นไอคอนของความประหยัดรุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่นที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเคยใช้งานมานั่นเองนะครับผมเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ จี แอล ไอ เกียร์ออโต้นะครับผม จี แอล ไอ เนี่ยคือรหัสท็อปแล้วของเขานะครับผมเป็นเครื่องหัวฉีดมี Airbag มี เอ บี เอส ให้พร้อมเลยปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ราคาเนี่ยถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะครับผมเอาไว้กันแดดกันฝนรับส่งลูกที่สำคัญนะครับเป็นรถมือเดียวไม่เคยติดแก๊สนะครับผม หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับป้ายสวยเราไม่ได้ให้ไปนะครับผมรับพร้อมป้าย เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้เนี่ยจอดในที่ร่มตลอดเลยนะครับผมอยู่ในโรงรถรถมือเดียวเป็นรถชื่อเพื่อนพ่อนะครับผมจะมาดูความสวยกันดีกว่ารับรองว่าย้อนเวลาได้แน่นอนตามไปชมเลยครับขุมพลังของมันเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเครื่องเบนซิน สิบหก วาล์ว อี เอฟ ไอ นั่นเองนะครับผมเป็นรหัสของหัวฉีดนั่นเองนะครับผมตัวรถรหัส เอ แอล ห้าสิบ เพนเพจอะไรต่างๆอยู่ครบหมดนะครับผมรถเนี่ยเครื่องยังไม่ได้ล้างก็จริงนะครับนี่จะดูเลขคาน เดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีการเปลี่ยนคานไม่มีการชนมาก่อนทั้งสิ้นนะครับผมสติ๊กเกอร์ต่างๆ mark ที่ที่เป็นสัญลักษณ์ว่าไม่มีชนอยู่ครบหมดนะครับผมปีกแก้มทุกอย่างเดิมๆหมดทุกสัดส่วนเดิมๆหมดฝาเดิมจากโรงงานสวยจริงๆรถใสมากๆเพิ่งซื้อเข้ามาแล้วก็อยากจะโชว์ให้ทุกท่านดูเลยนะครับว่า รถสวยๆยังมีอยู่จริงนะครับผมสำหรับ Toyota Soluna ตัวนี้นะครับผมโด่งดังมากนะในสมัยก่อนนะครับผมความประหยัดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยขึ้นชื่อเลยสำหรับ Soluna ตัวนี้นะครับผมและรถเดิมๆแบบนี้นะครับใครอยากเอาพาไปย้อนอดีตคิดถึงวันเก่าๆคันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับผมหาว่าให้ลูกแบบว่า ให้เด็กลองหัดขับอะไรเงี้ยก็เหมาะสมนะ ราคามันไม่แพงอ่ะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ขับไปกินกาแฟอะไรผมบอกว่ากรี๊ดเลยเพราะว่าทรงเซิงมันได้หมดเลยอ่ะ เดิมๆกิ๊กๆเลยนะครับผมปีประตูต่างๆ ทุกสัดส่วนนะผมสำรวจมาหมดแล้วนะครับผมไม่มีการชนใดๆเกิดขึ้นเลย สวยใสขับมาได้ถึงขนาดนี้นี่สุดยอดเลยนะ ดูเด็กแก้มยังไม่แกะเลย แก้มไม่เคยแกะเลยเนี่ยลูกส่งลูกศรอยู่ครบหมดเลย ประตูไม่เคยแกะข้างบน และก็ล่างเลยนะครับผมอย่างนี้ไม่ต้องดูแล้วข้างในไม่อยากแกะมันเพราะว่ากระดูกงูพวกนี้มันไม่เหมือนรถสมัยใหม่เดี๋ยวแกะเดี๋ยวกาวมันจะเสียรถเดิมจริงๆและสวยมากๆจริงๆนะครับผมด้านนอกไม่มีชนด้านในไม่ต้องพูดถึงนะครับสวยใสไร้ที่ติแน่นอน ไม่เคยติดแก๊สอย่างที่บอกไปนะครับผมรวมถึงคู่มือยางอะไหล่อะไรเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลยอ่ะดูซิลองไล่ดูก็ได้เคยมีโดนท้ายไหมอะไร มาทุกอย่างอยู่ครบหมดลอนทุกอย่างสวยๆจากโรงงานทางด้านนู้นก็เช่นเดียวกันนะครับผมรถสวยรถใสรถบางในราคาแค่หกหมื่นกว่าบาทโอ้โหผมว่า โคตรคุ้มเลยดูดิ สวย ทุกเม็ดเลยทุกมิติเลยนี่ล้างเดี๋ยวยิ่งขึ้นนะเนี่ยไม่ล้างด้วยซ้ำไปนะเนี่ยเพิ่งซื้อเข้ามานะครับผมเห็นอยู่ชอบอยากย้อนอดีตจัดการนะครับเบอร์เดิมเลยครับศูนย์ แปด หนึ่งครับหก หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด เจ็ดผมปอมซุปเปอร์พีเหมือนเดิมครับรับเองทุกสายทุกข้อความนะครับผมให้ดูทุกบานทุก ทุกเม็ดจริงๆว่ารถเดิมเป็นอย่างไรนะครับผมกล้าโชว์ทุกสัดส่วนดูแก้มสิกล้าให้ดูทุกสัดส่วนนะครับว่าสวยใสแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นซอกประตูบานไหนนะครับผมเราให้ดูหมดทุกสัดส่วนเลยนั่นเองนะครับผมสามช่องทางครับซูเปอร์พีรถมือสองนะครับถ้าชอบใจแล้วก็อยากติดต่อทางไลน์มาได้เลยครับแอดซูเปอร์รบพีนะครับผมผมติดต่อเองทุกข้อความอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไงต่อดีดู option ดีกว่าว่ามันมีอะไรมาให้บ้างสำหรับตัวท็อปของ Soluna สมัยก่อน แล้วมึงดูซองอย่างนี้แน่นอนคนคนขับต้องอายุเกินห้าสิบแน่นอนดูซองเก็บกุญแจโคตรคลาสสิกเลขไมล์นะครับผม สามแสนสามหมื่น กิโลเมตรไม่มีการกลับกรอนะครับผม โช่งเดียวติดรถสตาร์ทติดง่ายมากๆนะครับผมพวงมาลัย Airbag เอ บี เอส มีให้พร้อมหมดเมื่อกี้ก่อนขึ้นรถมีเด็กถามไว้ว่าเป็นเกียร์ออโต้เหรอออโต้สิวะรถขนาดนี้ปีเก้าเจ็ดมีออโต้ให้นะขับง่ายแล้วช่วยไล่ดูคอนโซลให้หน่อย เดิมๆ ใสๆ ดูแลมาดีมากๆนะครับผมไม่มีอะไรแตกหักเลยช่ององค์ช่องแอร์ปุ่มปรับทุกอย่างเดิมๆกิ๊บๆจากโรงงานเก๊ะเป๊ะหมดดูเบาะเป๊ะๆทุกสัดส่วนนะครับผมไม่มีฉีกไม่มีขาดดูแลมาแบบถึงใจจริงๆนะครับผม หกหมื่นเก้าพัน ตามที่บอกไปไม่ให้ป้ายนะจ๊ะเบาะหลังเนียนๆกิ๊บๆผ้าหลังคาเดิมๆสวยๆก็เรียบร้อยแล้วคันนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวให้เจาะสวยๆทั้งคันเลยแล้วเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าว่าขับขี่เป็นยังไงแล้วก็ท้ายคลิปเดี๋ยวมีรถที่ดูสวยๆทั้งคันนะครับผมเราไปลองขับขี่กันราคาถูกกว่าเวฟรถจะขับเป็นยังไงไปขับกันเลยครับไปแล้วก็อยู่บนรถแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมรถที่เป็นไอคอนของความประหยัดได้เลยนะครับผมคันนี้เนี่ยเป็นรถรุ่นที่ รัชกาลที่เก้าเคยใช้นะครับผมในหลวงของเรานั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวยอดนิยมเลยนะณสมัยนั้นนะครับผมด้วยราคาออกห้างที่ไม่แรงมากและด้วยเครื่องยนต์ที่เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี body ที่ค่อนข้างมีน้ำหนักไม่เยอะนะครับผมแล้วก็ใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับคันนี้ก็คือ Toyota Soluna นั่นเองนะครับผมและคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปด้วยปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับผมสภาพดูสภาพเด็ด เนียนสุดๆคันนี้เป็นรถเพื่อนคุณพ่อนะครับรถมือเดียวจอดอยู่ในอู่รถตลอดเลยเรียกว่าเป็นรถสะสมได้เลยนะครับผมทุกอย่างเนี่ยเนียบกิ๊บนะครับผมเลขไมล์ สามแสนสามหมื่น กิโลเมตรแท้นะครับผมไมล์อย่างนี้คือไมล์แท้นะครับผมและไม่มีการกลับกอไมล์อย่างแน่นอนนะครับผมซื้อเนี่ยไม่เคยติดแก๊สมาเลยตั้งแต่ออกห้างป้ายแดงโอ้โห ก็ขับหล่อด้วยแมวแม้ว่าดูดีป่ะวะ
สวยนะ
คือมันเนี้ยบอะเนาะ
คือมันคลาสสิกอ่ะ
เออคือรถมันมีอายุแบบขนาดนี้แล้วเราเก็บไปได้ขนาดนี้เนี่ยอยู่บนถนนเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะปกติเห็นแต่แบบโทรมๆหมดนะอันนี้แบบคงสภาพมาได้แบบ
อืม เขาเขารักษามาดีมากนะ
ใช่แล้วนวัตกรรมแม่งยังมีแอร์แบ็กมาให้เราเลยอะวิทยุไพโอเนียอย่างดีของสมัยก่อนเลยฟังคนยังฟังได้ชัดเจนอยู่ สบายสบายลองขับดูช่วงล่างกันหน่อยแล้วกันกับอัตราการเร่งแล้วกันเอออ่าดูได้ว่ารถอย่างนี้มันจะยังเร่งไหวอยู่หรือเปล่า โอเค
เฮ้ยสบาย
สบายใช่
แต่รถเบามากเลยนะ
รถเบาน้ำหนักน้ำหนักไม่เยอะ
นั่ง นั่งแล้วรู้สึกจะรู้สึกเลยว่าเบา
แต่ไม่ใช่ร่อนนะนะ
มันไม่ได้รอดแต่รถมันเบา
เออแต่เบา น้ำหนักมันไม่เยอะแล้วก็เขาดูแลดีมากจริงว่ะเนี่ยอ่ะพอเล่นเสร็จมาเบรกเข้าซอย โอเคนะ ทั้งเรื่องช่วงล่างอัตราการเร่ง อัตราระยะการเบรกอะไรต่างๆโอเคเลยเดี๋ยวดูช่วงล่างขึ้นนงขึ้นเนินกันหน่อย โอ้โหไม่มีดังเลยเฮีย
เบามาก
เออ นิ่มๆเลยนะเวฟคันเป็นแสนแล้ว Toyota Soluna คันนี้นะครับรับรองว่าสภาพแบบว่าเก็บได้เลย หกหมื่นเก้าพัน บาท หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้รถพร้อมใช้งานไม่เคยติดแก๊สด้วยแต่ว่าราคานี้ไม่ได้ให้ป้ายสวยนะจ๊ะอ่าต้องบอกก่อนป้ายที่ติดรถเราไม่ได้ให้เดี๋ยวสลับออกไปให้นะครับผมแต่เอาพร้อมป้ายเนี่ยขาย เก้าหมื่นเก้าพัน แต่ไฟแนนซ์ไม่ต้องคุยนะไม่มีใครรับจัดแน่นอนนะรถแบบนี้นะครับผมโอ้ยแต่ช่วงล่างดีจริงว่ะนี่เพิ่งซื้อเข้ามาเลยเพิ่งไปขับออกมาจากบ้านเขา แซงแม่งในซอยโชว์เลยไปไง อึ๊บ
เกียว เกียวโต้เหรอ
เกียวเกียวโต้มันดูเกียร์ธรรมดาเหรอ
อ่า
โอ้โหเสียดายอย่างเดียวจริงๆว่ะ เสียดายไม่ใช่ล้อเดิมแต่ล้อเดิมมันคือล้อกระทะเว้ยแล้วเป็นฝาตบแต่ถ้าไม่ได้ล้อเดิมมันดูแบบคลาสสิกเลยนะ
หรอ
แต่สภาพมันอยู่ไม่ได้แหละไอ้เหี้ยฝาตบมันต้องหมุนกิ้งหายไปไหนแล้วแหละแต่เขาก็ใส่ล้อแม็กอะไรมาให้เรียบร้อยรัดยางใหม่ๆมาให้ฟิล์มเฟิร์มอะไรต่างๆใส่ฟิล์มใสดูดีเลยนะประหยัดน้ำมันมากๆนะบทสำหรับตัวนี้นะคือมันเป็นรุ่นพี่ Vios พูดอย่างนี้ดีกว่าเป็นพ่อของ Vios เลยดีกว่าเพราะ Vios เนี่ยตอนแรกเรียกว่า Toyota Soluna Vios ด้วย ครั้งแรกที่ Vios ออกมาต้องเรียกว่า Toyota Soluna Vios นี่แหละ เป็นต้นแบบของ Vios เลยนะครับผมเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อการประหยัดน้ำมันเลยนั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้มาในราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์กันแดดกันฝนสบายๆขี่ไปรับลูกขี่ไปอะไรเนี่ย สบายๆมากๆแล้วสภาพเนี่ย เรียกว่าแทบจะเป็นป้ายแดงเลย คือใช้มาดูแลสุดๆเลยนะครับผมแล้วไม่มีการโกหกเรื่องไมล์อะไรกันขึ้น แล้วเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันด้านล่างกันเล็กน้อยดีกว่า ดูความสวยงามของรถดูความเนียบของรถกันดีกว่า ก็ฝากเอาไว้นะครับผมเบอร์เดิมเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ครับ หก หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด เจ็ด ผมปอมตู้พีครับ รับทุกสาย รับทุกข้อความนะครับผมกับ สาม ช่องทางนะครับ YouTube Facebook TikTok นะครับ เข้าไปแล้วกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผมใส่กระดิ่งทาง YouTube ปัดซ้ายทาง TikTok เป็นกำลังใจพวกเราทีมงานซูพีรถมือสองท่านนะครับผมวันนี้ปอมซูพีครับ ก่อนไลน์อย่าลืมดูภาพความสวยงามรอบๆคันเราตามชมกันเลยครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.